ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว เราเคยเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้MadamPamก็ไปเจอกันในเซเว่นถามว่ามันคืออะไร มันคือครีมในตำนานทาแล้วหน้าขาวหน้าใสหน้าเสียหน้าเปียจะมีวิธีอย่างไรที่เราจะใช้มัน สงสัยเหลือเกินว่าทำไมช่างเสริมสวยสมัยก่อนชอบใช้ตัวนี้รองพื้นให้ลูกค้าอ่ะเดี๋ยววันนี้กูจะมาลองใช้ตัวนี้นะคะMadamPamสงสัยมานานแล้วว่าทำไมเขาถึงใช้กวนอิมในการรองพื้นเด็กรำสมัยก่อน วันนี้เราจะมาทารองพื้นกวนอิม แล้วเราจะ walking ออกไปซื้อของทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูที่ประตูน้ำเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ ว่าตัวนี้มันดีอย่างไร มันเสียอย่างไรหรือมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาล่ะมาดู everyday look ของMadamPamทุกวันและการเราจะบอกไว้เลยว่าเราจะไปเดินเล่นกันที่ประตูน้ำไม่ได้เล่นหรอกไปซื้อของ หลายคนเนี่ยก็จะถามว่าMadamPamคะทำไมไม่อัปเดตเครื่องประดงเครื่องประดับอะไรบ้างเลย ก็วันนี้แหละจะไปอัปเดตไปจ่ายตังค์แล้วกดตังค์ไปหมื่นหนึ่งใช้ไม่หมดเนี่ยแม่ไม่ให้กลับบ้าน เพราะว่าอะไรเพราะว่าตังค์อ่ะขโมยผัวมา <laughs> ก่อนอื่นนะคะ ติดสกอตเทปก่อนค่ะ ติดให้เป็นตาสองชั้นตาจะได้ไม่ตกนะคะ การติดสกอตเทปของเราเนี่ยบอกไว้เลยว่า ควรติดอย่าให้แบบว่าทาครีมอะไรใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นทาบนหน้าที่แห้งเพิ่งล้างเสร็จเท่านั้นนะคะ ตาเราก็จะได้ติดทนติดนานบอกไว้เลยสติกเกอร์นี้ติดแน่นนะคะ เหมาะกับคนที่แบบว่าหนังตาเยอะนะคะ หนังตาบวมๆหนังตาห้อย หนังตาย้อยนะคะ แต่มดลูกยานก็ใช้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> เราจะมารีวิวครีมกวนอิมกันนี่แกะออกมาแล้ว องค์แม่มาประทับเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าแม่กวนอิมให้ทาบางๆบริเวณที่เป็นฝ้าก่อนเข้านอนนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเอามาทากันตอนกลางวันสมัยก่อนนะ อันนี้คือความสงสัยส่วนตัววันนี้เราเลยจะมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะถ้ามันทากลางวันได้ไหมเพราะแม่อ้อยก็เคยใช้ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดผื่นคันให้รีบล้างหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เนี่ยระวังอย่าให้เข้าตา แล้วก็หยุดใช้ทันทีเมื่อเกิดผื่นแดงหรือคัน หากใช้เกินหนึ่งเดือน ห้ามใช้ติดต่อกันนะคะ ให้เลิกใช้นะคะ ก็คือหมายความว่าทาทุกวันไม่ได้นั่นเอง แต่ว่าแพมว่ามันทาได้ตรงไหนเห็นผลสุดรู้ปะจักระแล้หลีกเลี่ยงส่วนที่โดนแดดนะคะ วันนี้อีMadamPamก็เลยใจกล้าจะลองเอามาทากลางวันเหมือนกับที่ว่าเฮ้ยต่างจังหวัดเนี่ยมันเอามาทารองพื้น สมัยก่อนเนี่ยกูเห็นกวนอิมเนี่ยตั้งอยู่ในร้านเสริมสวยเต็มไปหมด เราก็จะมาลองใช้นะคะอ่าเรามาดูเนื้อครีมกัน เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ทาไปหน้าเทาใช่ทาไปให้ทั่วใบหน้า เอาทาบางๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องทาบำรุงใดๆค่ะอ่าทาไปบางๆนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นใช้แป้งแข็งทาทับดูซิมันจะทนอยู่ทั้งวันไหมอ่ะทาไป ซึ่งเราจะบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีความไวต่อแสงสิ่งที่แพมสังเกตนะเพราะว่ามันไม่รู้ผสมอะไรบ้างแหละเราไม่ได้อ่านส่วนผสมนะคะแต่ว่ามันจะมีความไวต่อแสงเพราะกัดให้ฝ้าเนี่ยมันบางให้มันแบบว่าจางลงเอาก็คือการเอาผิวชั้นนอกออกนั่นเองอีMadamPamก็อยากขาวสมัยก่อนอยากขาวแทบตายอยากขาวมากแต่เราจะบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าทากลางคืนเนี่ยตอนเช้ามามันก็โอเคนะแต่ถ้าทาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยฝ้าอาจจะชัดกว่าเดิมนะคะถ้าโดนแดดเพราะว่าผิวมันจะมีความไวต่อแสงเยอะมากนะคะอาทาไปค่ะดูซิกูจะรอดไหมกลิ่นหอมชวนเวียนหัวมากเลยค่ะสิบสองบาท <laughs> ซื้อมันดักเซเว่นนะคะอ่ะลองมาทาบางๆทั่วใบหน้าแล้วเดี๋ยวกูทาแป้งแข่งทับดูซิจะรอดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้อ่ะทาไปค่ะอ่ะเพราะว่าเห็นไงละเมลงละเมโยนี่ทาโอ้ยเขียวชะอุ่มใช่ <laughs> โครงการอีสานเขียวเนี่ยน้องๆแถวสุราษฎร์เนี่ยทากันเต็มไปหมดนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องพิธีการความขาวของอีแพมกับอีแจ๊ดด้วยเมื่อก่อนอีแจ๊ดใช้อะไรครับแผ่นจอยค่ะหน้าขาวจั๊วเออเราก็รู้เลยนะว่าทำไมเราแบบว่าไม่แพ้ไม่อะไรเลยเพราะเราหน้าด้านเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะอ่ะตอนนี้ทาเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าหน้าค่อนข้างขาวเลยนะคะแต่ถ้าคันขึ้นมาก็ต้องโทษท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมบอกว่ามีอะไรรองพื้นแบบราคาถูกๆบ้างเนี่ยกูก็ลองให้แล้วเอาวันนี้เรามาใช้แป้งเบอรีน่านะคะอ่ะกดไปให้ทั่วใบหน้าค่ะวันนี้เราใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะอ่ะกดกดไปค่ะเพื่อที่ว่าอะไรคะปกปิดค่ะปกปิดไม่ให้โดนแดดนะคะเราอาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยรองพื้นไอ้ทาตัวนี้เนี่ยมันทำให้แป้งเกาะดีขึ้นนะรู้สึกได้นะคะแต่สมัยก่อนไงอีแจ๊ใช้แผ่นจอยจ้ะอีแพมก็อยากหน้าขาวก็เลยไปซื้อแผ่นจอยมาใช้ผลิตภัณฑ์แผ่นจอยคือครีมหน้าขาวอะใช้ยังไงก็ได้มันหน้าขาวอะทาแล้วทาแล้วอีแจ๊คุณหน้าขาวเป็นสีชมพูเลยนะแก้มอะแต่พอใช้ไปนานๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาใช้สงสัยใช้ถี่เกินไปหน้าเป็นโอ้โหอุกาบาตหมดเลยอีแจ๊ดแบบว่าแพ้พุ่นแบบว่าสิวแบบหัวช้างอ่ะแล้วก็หน้าดำๆมากว่าจะรักษาหายโอ้โหอีแจ๊ดแบบเหนื่อยมากแต่เมื่อก่อนคือหน้ามันขาวจริงๆขาวแต่หัวนะ <laughs> ซิดมาเลยนะขาวจั๊วะเลยจริงๆแต่ถามที่คอขี้เหนียวไม่ทาไงไม่รอดนะคะก็ดับอนาถไปเช่นเดียวกันส่วนอีแพมเหรอคะก็อยากขาวใช้ค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรหน้าด้านครีมไม่ยอมกัดหน้า <laughs> นี่ปูพูดตรงๆพูดจริงๆนะแล้วถ้าใครเนี่ยที่มีกลิ่นเต่ากลิ่นตัวเนี่ยแปลว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะในการทาจักระแล้เนี่ยจักระแล้ขาวด้วยแล้วก็ช่วยดับกลิ่นได้ด้วยนะคะไม่เชื่อลองดูเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยสมัยก่อนแพมเป็นคนกลิ่นตัวแรงมาก เหม็นเนี่ยตอนแรกคิดว่าเหม็นจักระแล้เปล่าเหม็นฮี <laughs> อ่ะแล้วพอทาอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าหน้าเนียนเวอร์คือหน้าเนียนแบบไม่มีรูขุมขนเลยไม่รู้อิทธิฤทธิ์จากแป้งหรืออิทธิฤทธิ์จากกวนอิมกันแน่เจ้าแม่กวนอิมช่วยลูกด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้อ่ะแตะไปนะคะแตะไปค่ะวันนี้ทำไมเราทาไฮไลท์ทีหลังก็พอดีว่าลืมทา <laughs> กลัววอกเกินไงอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรองพื้นคอนซีลเลอร์ชนิดน้ำแบบนี้เนี่ยสามารถช่วยได้นะคะอ่ะลองดูออกเอกเอกนะคะถ้าเป็นน้ำน้ำอย่างนี้เนี่ยอ่ะเราก็ใช้พับอาจารย์ฟูกเนี่ยแหละค่ะกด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 ไปนะคะเพราะอะไรลืมใช้แล้วก็ที่สำคัญลืมขายพับอาจารย์ฟูก <laughs> เราก็เลยมาใช้กันอีกรอบหนึ่งนี่แล้วสมัยก่อนใครเคยเป็นไหมใช้ไฮโดรเจนอะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะเอามาฟอกฟอกให้ขนเป็นสีทองอะอี MadamPam ค่ะทำบ่อยค่ะสมัยก่อนคือแบบว่าทำเนี่ยคืออะไรรู้ปะทำแล้วผิวขาวขึ้นขนเป็นสีทองมันทำให้รู้สึกว่าขาวขึ้นอ๋อโหความอยากขาวชีวิตนี้คือดีมากอยากขาวเหมือนใครดารา อาร์ เอส Promotion แหมสมัยก่อนนี่คือยุคเก้าสิบนี่คือต้องขาว คุณหลอกดาวมากจัดไฟอย่าฟุ้งฟิ้งตาเกือบบอดแต่พอดูตัวจริงอ้าว lip oil ก็ไม่ได้ขาวมากนี่หว่าแต่ทำไมในคลิปมันขาวจังเลยปุ๊กกี้ชาลาล่าอย่างเงี้ยทำไมมันขาวจังเลยวะกูก็สงสัยแม้ตอนนั้นคือแบบว่าคลั่งไงดูอ่ะทุกวันอ่ะสีสันวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยหนังสือเธอกับฉันพี่โดมอย่างเงี้ยขาวออร่าใครอยากขาวบ้างยกมือหนูค่ะทาแป้งหน้าเขียวไปมหาลัยไปโรงเรียนทุกวัน <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้แป้งแข็งทับไปเหมือนเดิมนะคะอ่ะกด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 ไปให้หน้าหายเหนียวอะไรประมาณนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหนียวเกินไปนะคะเอากดกดไปค่ะเขาบอกว่าอย่าใช้บริเวณที่ถูกแสงแดดถูกปะแต่อันนี้ใช้ครั้งเดียวน่าจะพอนะคะอันนี้ลองไว้เฉยๆอ่ะเรากดไปอย่างนี้เพราะว่าอะไรคะอ๋อทาแป้งหนาจะไม่ถึงแดดแล้วค่ะแดดเลียไม่เข้าค่ะ <laughs> แต่เมื่อก่อนนี่ความขาวเนี่ยไม่เคยปราณีใครจริงๆนะคะตั้งใจจะขาวแล้วก็ต้องขาวกันให้สุดดังนั้นแป้งที่ขาวที่สุดคืออะไรคะแป้งพับที่กระปุกละหกสิบบาทเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือ หกสิบเจ็ดสิบ บาทเนี่ยแหละชื่อชื่อว่าละเอ่อชื่อว่าดานอตตลับสีน้ำเงินและอีแพมก็ใช้ทาไปโรงเรียนทุกวันเพราะอะไรคะหนาได้ใจมากคอเสื้อนี่เหลืองอลามจะใช้เบอร์สามนะจ๊ะอีแจ๊ใช้เบอร์อะไรเบอร์สองถามว่าซื้อที่ไหนร้านกันเองที่สุราษฎร์แต่ที่ชัยยามีขายไหมเมื่อก่อนไม่มีต้องนั่งรถไปซื้อที่บ้านดอนเท่านั้นบ้านดอนคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะบางแล้วถามว่าซื้อที่ไหนร้านกันเองอืม <laughs> อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ contour นะคะอันนี้ของร้านอะไรคะของร้านโมฉีโมฉีนะคะอ่ะถามว่าสมัยก่อนไงของที่เราใช้กันอ่ะมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเอาใช้แปรงขนน้ำมันช้างแม่มดกันอ่ะทาไปนะคะคือไปร้านกันเองอ่ะไปซื้ออะไรก็ซื้อที่นั่นขนตาปงขนตาปลอมอะไรอย่างเงี้ยต้องซื้อถ้าไม่มีขนตาปลอมชีวิตนี้อยู่ไม่ได้งานอำเภองานกีฬาสีอย่างเงี้ยเราก็จะไปซื้อร้านนั้นตลอดถามว่าถูกที่สุดหรือเปล่าเจ้าของร้านไม่เคยลดอะไรให้กูเลยนะคะแล้วที่กูรู้อีกอย่างนึงก็คือว่าลูกชายก็เป็นดาราชื่อชื่ออะไรวะวงบีมิกอะเออนั่นแหละลูกเขาแบบว่าเออเป็นดารานะคะแล้วตอนนี้เนี่ยถามว่า MadamPam ได้กลับไปบ้างไหมไม่ได้กลับเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะต้องเดินตอบสื่อมวลชนบางทีเนี่ยพอเข้าไปตลาดสยาเนี่ยบางทีเนี่ยเดินจากบ้านไปเซเว่นเนี่ยใช้เวลาห้านาทีแต่ทำไปทำมาเนี่ยกว่าจะถึงบ้านปาเข้าไปเกือบครึ่งชั่วโมงถามทำไรขอบคุณสื่อมวลชนอืม <laughs> เพราะอะไรเริ่มมีคนรู้จักเยอะคนที่เคยเกลียดเราก็มาทักกันเต็มไปหมดนะคะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงก็เกลียดก็อยู่ส่วนเกลียดรักก็อยู่ส่วนรักนะคะถ้าเกิดว่าเราทำให้คนที่เกลียดเราเนี่ยกลับมารักเราได้เนี่ยเราจะรู้สึกดีมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราโดนด่าโดนกัดเยอะนะว่าแบบว่าทำไมต้องเลี้ยงลูกเป็นกระเทยแม่นั่นโน่นนี่บอกโตขึ้นแล้วทำไมไม่เลิกเป็นสักทีกระเทยตอนนี้มีผู้หญิงแล้วค่ะจบข่าวนะคะไม่ต้องถามไม่ต้องทักค่ะ <laughs> อ่าวันนี้เราจะปัดแก้มด้วยนี่เลยค่ะปัดแก้มรูปลานะคะของซิวนานะคะเราจะมาปัดแก้มกันวันนี้เราจะใช้สองสีนี้ผสมกันแตะไปเบาๆนะคะวิธีกระทุ้งเนี่ยไม่เอานะคะวิธีแบบจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยแบบตำส้มตำมันไม่เอาให้ปาดนะคะมันจะได้ไม่เป็นฝุ่นเลอะเทอะอ่ะปัดไปค่ะนี่แต่เมื่อก่อนน่ะพอเวลาทาครีมไฮโดรเจนเนี่ยไปกัดผิวอ่ะมันมันมีขายนะคะแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันผ่านอย.หรือเปล่าแต่กัดจนแบบว่าหนังนี่ขาวมากเลยนะทำเสร็จใหม่ๆขาวมากเลยนะพอออกไปข้างนอกปุ๊บหนังเกรียมเป็นหนังหมูกรอบเลยค่ะแล้วขนเป็นสีขาวแล้วพอเสร็จปุ๊บภายในหนึ่งสัปดาห์ขนงอกใหม่ยาวกว่าเดิมโอ้ยอีนี่แบบแสนจะลำบากแล้วพอเสร็จปุ๊บพอขึ้นใหม่เสร็จปุ๊บใช่ปะขนแขนมันยาวแล้วอะพอย้อมอีกอีกสัปดาห์นึงก็นะสรุปก็ก็โกนพอโกนเสร็จปุ๊บแขนสากมากขนแขนขนขานี่คือน่ากลัวมากดังนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นความขาวที่ผิดวิธีเพราะว่าบางทีเนี่ยแค่กระจ่างใสก็พอแล้วปะไม่ต้องแค่ว่าไม่ต้องโดนแดดแค่นั้นแหละแพมว่ามันน่าจะโอเคแล้วแต่ถ้าถามว่าใครอยากขาวมันเป็นเหมือนกันหมดเลยใครก็อยากขาวถูกปะเพราะอะไรค่านิยมของคนไทยอ่ะชอบความขาวขาวแล้วดูสะอาดขาวแล้วดูดีขาวแล้วดูแบบว่าสวยแถวบ้านเนี่ยสุราษฎร์เนี่ยหน้าเหมือนหนอนด้วงแต่ถามว่าขาวแล้วยังไงสวยถึงหน้าเป็นหนอนด้วงคนก็มองข้ามมองข้ามความอะไรความสวยเอ้ยไม่ใช่ความเป็นหนอนด้วงเอาเป็นว่าคือจะบอกว่าขาวเท่ากับสวยผอมเท่ากับสวยปัจจุบันนี้เนี่ยกลัวขาวก็ไม่ได้ผอมก็ไม่มีตอนนี้ความสวยเหลือเท่าไหร่ศูนย์ <laughs> อ่ะวันนี้เรามาใช้เขียนคิ้วของยูสตาร์นะคะอันนี้เราจะใช้คิ้วฝุ่นก่อนนะคะเรามาเขียนหัวคิ้วก่อนนะคะแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ไปให้หัวฟุ้งๆด้วยพู่กันขนขโมยช้างแมมมอสหกชิ้นเก้าร้อยบาทน่านน่านน่านขายของ <laughs> นะคะขยี้ขยี้ขยี้ไปขยี้ไปเลยนะคะทั้งสองข้างค่ะแต่ความขาวมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะพอโกนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังไม่จบค่ะพอขึ้นมาเป็นตอนๆเนี่ยชีวิตนี้เนี่ยทำอย่างไรให้ขนมันนิ่มขึ้นล่ะคะคุณขาเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอคะ MadamPam ไม่ค่ะสรุปคืออะไรรู้ไหมคะถอนค่ะขนหน้าแข้งค่ะถอนขนหน้าแข้งค่ะเพราะอะไรคะขนขึ้นแข็งหมดแล้วพอโกนแล้วขนมันขึ้นมันก็แข็งมันไม่ยังไม่มีนวัตกรรมการแว็กไป <laughs> ตอนนั้นสมัยนั้นคือแบบโอ๊ยถือแหนบเลยค่ะอันหนึ่งแล้วพอเสร็จปุ๊บกันเจ็บใช่ไหมทำไงรู้ป่ะเอายาหม่องทาค่ะแล้วขึ้นใหม่คันชีพหายใครเคยไปอย่างนี้บ้างนะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคงไม่มีใครบ้ามีอีแพมแล้วล่ะพอทำไปทำมาถอนจนแบบว่าขาแดงไปหมดแล้วพอขนขึ้นใหม่ปุ๊บอุ้ยนิ่มสวยพอนิ่มสวยเสร็จปุ๊บก็กัดขนอีกพอกัดขนอีกเสร็จปุ๊บเป็นไง เหมือนเดิมชีวิตก็วนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายหมายถึงขนหน้าแข้งนะคะโอ้ยตายแล้วชีวิตดีน่าสงสารเนาะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้เมจิกเขียนคิ้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยของน้องฉัตรอ่ะใช้ไปค่ะแต้มไปค่ะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองค่ะอ่ะแต้มไปอย่างนี้ให้แบบว่าดูคิ้วแบบว่าคมๆนิดนึงอะไรอย่างนี้อ่ะ ปัดไป แต่เมื่อก่อนเนี่ยแป้งอะไรที่ดังมากรู้ไหมแป้งชีเน่ค่ะตบทีเดียวอยู่ค่ะอีเพื่อนสาวค่ะอีจอยค่ะอีนั่นนะหน้าเนี่ยผิวเนี่ยควรใช้เบอร์สามนะคะแต่นางบอกว่านางชอบเป็นคนขาวเลยใช้เบอร์หนึ่งมาตลอดค่ะจนป่านนี้กูว่าก็ยังใช้เบอร์หนึ่งอยู่เหมือนเดิมแล้วเราก็จะเห็นว่าหน้ามันจะเทาๆเขียวๆม่วงๆนิดนึงเราก็เข้าใจว่าเออเป็นเทรนสมัยนั้นนะคะใครหน้าไม่เทาไม่เมารองพื้นเนี่ยไม่เข้าเทรนค่ะดังนั้นชีเน่ตบทีเดียวอยู่ตบอยู่ตรงไหนคะตบเสร็จมึงอยู่ตรงนั้นเลยค่ะแล้วมึงไม่ต้องไปไหนนะคะอายคนค่ะแต่ถามอีแพมใช้อะไรใช้เบนเซ่จ้ะ <laughs> เบนเซ่ของพี่เบนพรชิตาเบสสีเขียวสีเหลืองสีม่วงกูซื้อครบหมดทุกสีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอืมอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณทางมิลเล่ด้วยนะคะที่ส่งเครื่องสำอางมาให้หนึ่งลังใหญ่ยังไม่ได้แกะเลยวันนี้เรามาใช้ลิปสติกสีส้มอิฐนะคะของมิลเล่นะคะทาไปที่เปลือกตาค่ะแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเราใช้พู่กันเนี่ยเกลี่ยไปค่ะให้แบบว่าเป็น base อายแชโดว์ทับไปนะคะความขาวของเราเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาหลายอย่างนะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้เล่าถึงตอนไหนแล้ววะลืมแต่ว่าเราจะบอกว่าที่มันพีคกว่านั้นคือด้วยความขาวกลัวมะขามเปียกค่ะพอหลังจากยุคที่ว่ากัดขนเสร็จแล้วใช่ปะก็จะมาเป็นตัวเหลืองเป็นดีซ่านค่ะเราใช้มะขามเปียกใช้สมุนไพรขัดผิวเอ่อสุภาพรสมัยก่อนนะแล้วพอเสร็จปุ๊บผสมกับนมผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็กับผสมกับมะนาวแล้วแล้วก็มานั่งขัดแขนขัดขาค่ะขัดเพื่อให้อะไรคะผิวเนียนผิวสวยขัดเอาขี้คงขี้ไคลออกนั่นนู่นนี่อุ้ยดูแลใส่ใจมากงานการไม่ต้องทำไงสุดท้ายกลายเป็นว่าเราก็เลยไปเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> มาม่ายี่ห้อหนึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกูขัดไปซะสวยเลยสุดท้ายให้กูไปยืนตากแดดหน้ามาบุญครอง <laughs> ยืนแจกมาม่าหน้าเตาร้อนกลับมาดำเมี่ยมเลยมึงเอ้ยที่ขัดไปเดี๋ยวชิบหายไม่รอดแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผสมขมิ้นด้วยจ้านี่ผิวจะเป็นสีเหลืองอร่ามยองใยค่ะสมัยนั้นคือ MadamPam เนี่ยเป็นคนตัวเหลืองมากถามว่าเหลืองแล้วสวยไหมสวยค่ะสวยร้อยเมตรนะคะแต่ว่าคนที่ดำๆเนี่ยพอขัดแล้วมันสวยนะมันผิวมันจะดูดีขึ้นนะคะก็ลองเอาไปขัดกันดูได้แต่ห้ามออกแดดนะจ๊ะอ่าวันนี้เรามาใช้ โอ ดี บี โอ นะคะตัวนี้ที่ขายอยู่ใน Eve and Boy เรามาใช้สีน้ำตาลค่ะแตะไป แล้วทาทับไปค่ะเพราะว่าอะไรคะบางทีเนี่ยแดงเกินก็ไม่สวยนะคะก็ทาทับกันไปอย่างนั้นละค่ะทาฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงค่ะ MadamPam คะแล้วทำไม MadamPam ต้องแต่งหน้าจัดทุกวันเลยอะคะเรื่องของกูค่ะถ้าแต่งหน้าอ่อนเดี๋ยวผัวจำไม่ได้เพราะมาตรฐานที่เราสร้างไว้สิบหกปีคือทุกวันก็ยิ่งเข้มขึ้นเข้มขึ้นตอนแรกก็สวยๆใสๆพอหลังๆแล้วค่อยเข้มขึ้นเข้มขึ้นดังนั้นผัวชินแล้วอย่าทำให้ผัวแบบว่าจำไม่ได้นะคะเราก็เลยมีมาตรฐานของเราถ้าวันนี้ทาไม่เข้มคือไม่สวยนะคะแล้ววันไหนกูทาปากแดงปุ๊บเนี่ยผัวชมสวยจังเลยเมียจ้านั่นนั่นนั่นแสดงว่าอะไรคะเขาชอบคนที่จัดจ้านเขาชอบคนที่เผ็ดค่ะดังนั้นนะคะไม่ใช่ผัว MadamPam ค่ะอย่า request <laughs> ต้องเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเธออ่านี่ทาไปอย่างนี้พอหลังจากนั้นค่ะเรามาใช้กากเพชรที่อยู่ในเซ็ตเนี่ยแหละค่ะอ่ะเดี๋ยวเอาสีไหนทาก่อนดีเนี่ยอ๋ออ่ะเอาสีขาวเนี่ยเอาสีขาวตรงนี้นะคะทาที่หัวใต้เงาเงานิดหนึ่งอ่าแล้วค่อยทากากเพชรก็คือความขาวเนี่ยยังไงมันก็สวยอะสมัยก่อนคือว่าอุ้ยขาวมากโอโมคนอยากขาวเนี่ยมีเยอะมากแต่ถามว่าคนสวยเนี่ยมีเยอะไหมอืมไม่เยอะแต่ถามว่าเราอยู่ในโหมดคนสวยไหมอืมก็ยังไม่ได้อยู่ในโหมดดังนั้นเราก็ต้องดิ้นรนตัวเองนะคะอ่าเราใช้กากเพชรสีทองทองเนี่ยทาไปที่เปลือกตากากากไปค่ะอ่าทาไปค่ะที่เปลือกตาฉ่ำๆนะคะอย่าได้แคร์ค่ะเพราะอะไรคะความสวยรอไม่ได้เพราะทุกวันคือรันเวย์นะคะรันเวย์อะไรคะรันเวย์เครื่องบินค่ะพร้อมพุ่งชนเสมอ <laughs> อ่ะนี่สังเกตและรู้และเริ่มรู้แล้วว่าทำไมคนสมัยก่อนถึงใช้กวนอิมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกวนอิมเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเจ้าแม่ดำแดงเนี่ยทาหน้าดูสิตอนนี้คือหน้าแบบดูเนียนมากอ่ะคือเนียนคือกริบเลยแล้วดูดิหน้าไม่เลอะเทอะคือดูดีมากเชื่อแล้วว่ากวนอิมมันดีอย่างนี้นี่เองแต่ว่ามันเห็นผลแค่เฉพาะหน้านะคะแต่ถ้าใช้ถาวรอาจจะทำให้ผิวบางและอาจจะฝ้าขึ้นได้เยอะกว่าเดิมถ้าหน้าคุณไปโดนแดดนะคะหมายความว่าถ้าเกิดทาเนี่ยมึงอยู่แต่ในบ้านทั้งวันทั้งคืนมึงก็สวยไม่ต้องออกแดดนะคะก็รอดดังนั้นก็ทำใจนิดนึงนะคะอ่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้ Raft Eyeliner นะคะที่ MadamPam เนี่ยไปเป็นโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่หาดบางลา <laughs> น้องแฟนคลับยังบอกยังเห็นอยู่เลยหนูอะต้องนั่งรถไปทุกหกโมงเย็นถามไปทำไรไม่ได้ไปนั่งดูหรอกไปทำอะไรเคารพธงชาติ <laughs> อ่ะเรามาทาอายไลเนอร์กันค่ะถามว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรารู้วิธีความขาวเนี่ยที่เราลองผิดลองถูกมาเนี่ยเราจะบอกไว้เลยนะคะน้องๆทั้งหลายไม่ต้องไปลองขาวอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นราคาแค่ขัดผิวเบาๆพอขัดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านมันจะได้ขาวๆมันจะขาวได้วันไหนที่พรุ่งนี้ต้องไปออกแดดเนี่ยเราห้ามขัดผิวนะคะเพราะผิวจะมีความไวแสงกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือตัวก็แล้วแต่นะคะพี่ๆน้องๆฟังกันไว้นะคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปโดนแดดย้ำมันจะดำหนักกว่าเดิมโอเคไหมโอเคนะอ่าแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเริ่มจากขัดนงขัดหน้าดูแลผิวดูแลนู่นดูแลนี่กันดงกันแดดรู้จักไหม ไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดได้ยังไงเนี่ยเราขอข่าวไว้ก่อนแล้วแป้งดาน็อตเนี่ยเราเรียกว่าแป้งอะไรรู้ไหมคะแป้งน้องดาค่ะอยู่กับอีแจ๊ดอีแจ็คนะคะเราก็จะบอกว่าขอน้องดาหน่อยค่ะเอาทำไมอ่ะทาหน้าสิคะน้องดาค่ะกระเทยค่ะพกใส่กระปุกไปเลยค่ะใส่กระเป๋านักเรียนค่ะกระปุกใหญ่ขนาดนี้ค่ะแป้งน้องดาค่ะทากันไปอยู่นั่นแหละทากันจนเนียนจนสวยแต่ใช้พอล้างหน้าออกมาคือหน้าแบบแห้งกรังมากนะคะเพราะว่าแป้งอันนี้มันจะค่อนข้างดูดความชุ่มชื้นแต่ถามว่าเอาจุ่มน้ำเนี่ยแล้วลูบบนหน้าเนี่ยโอ้ยแน่นได้ใจมากค่ะเนียนสวยอร่างฉ่างมากเลยค่ะสามนางสามคน MadamPam นั่งหน้าเหลืองอยู่ <laughs> น่าสงสารมากอะตอนนั้นน่ะนั่งหน้าเหลืองเป็นดีซ่านถามว่าป่วยไหมก็ดูท่าว่าน่าจะเป็น feel ประมาณนั้นแหละอืม อ่ะและระหว่างรอขนตาแห้งนะคะให้ไม่หมาดๆนิดนึงอ่ะเราจะมาใช้ลิปสติกของ Bobbi Brown ค่ะสีอะไรวะช่างหัวมันเถอะขวดนี้นะ <laughs> สี nude nude ทาไปค่ะอ่าอาไอให้อาค่ะอ่านี่แต่เราไม่เข้าใจนะคนชัยยาสมัยก่อนเนี่ยอำเภอชัยยาเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าอะไรที่เป็น Covermark คือดีหมดทุกอย่าง กูสังเกตแล้วไปห้างสหไทยอะไรก็ต้อง Covermark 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 ชนีกระเทยทั้งหลายทั้งเกลืองก็ต้อง Covermark ดินสอเขียนคิ้วอะไรดีที่สุด Covermark ไปไหนแป้งอันไหนดีที่สุด Covermark โอ้โห คือ Covermark ดีหมดทุกอย่างจนกูหมั่นไส้อะแต่งหน้ากับใครอะแต่งหน้ากับ Covermark โอ้โห นี่สมัยก่อนเนี่ยไปแต่งหน้าในงานอำเภอแต่งหน้ากับเครื่องสำอางอะไร Covermark ถามสวยไม่สวยอ่ะกูไม่รู้หรอกแต่ถ้ากูแต่งกับ Covermark คือสวยจ้ะแล้วถามว่าแป้งน้องดากูละ <laughs> แต่ของของ Covermark คือดีจริงแต่ถามว่าแต่งหน้ายังไงแต่งหน้า <laughs> ถามว่าสวยไหม ไม่สวยแต่ยังไงสวยเพราะอะไร Covermark คือถ้าใครแต่งหน้ากับพวกสำอาง Covermark เนี่ยยังไงก็ขายได้ที่สุราษฎร์นะอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราใช้สีส้มเนี่ยแหละของมิลเล่นะคะทาเข้าไปข้างในให้แอบร้อนในนิดนึงอ่ะคือเราหา หามากถึงมากที่สุดเพราะว่าอะไรเอะอะไรก็ Covermark <laughs> คือดีมากใช้อะไรก็ Covermark <laughs> พกตลับแป้งก็ต้องพก Covermark <laughs> ไดอารี่ตุ๊ซี่ไงชาแนลแป้งชาแนลแต่นี่อะไร Covermark เออแม่ก็แบบว่าก็ไม่ค่อยค่อยแบรนด์นี้เท่าไหร่นะแต่แม่ก็แบบว่าใช้ทั่วไปแหละแม่ก็ไม่ค่อยแต่งหน้าหรอกเพราะว่าทาตาสีม่วงๆอีแพมถนัดอันไหนรู้ไหมคะตอนแรกเนี่ยก็เป็นลิปไอซ์พอลิปไอซ์ราคามันแพงไปแล้วมันติดไม่ค่อยทนลิปไอซ์ลิปแคร์เปลี่ยนสีเย็นๆนั่นน่ะเมื่อก่อนเนี่ยใช้ประจำถามว่าต้องไปซื้อที่ไหนซื้อที่โลตัสเท่านั้นโลตัสบันดอนนะคะดังนั้นเราก็ต้องไปซื้อที่นั่นแล้วก็สวยสุดที่นั่นสองคนอีแจ๊ดคือสวยมากสวยที่สุดไม่มีใครสวยเท่าไร้เทียมทานแต่พอหลังจากนั้นรู้สึกว่ามันแพงไปเราก็เลยซื้อแป้งสปริงซองที่แถมลิปหลอดเขียวๆแล้วทาแล้วเป็นสีแดง <laughs> แล้วก็มาใช้ลิปสปริงซองรุ่นนั้นแทนนะคะดังนั้นเปลี่ยนสีเหมือนกันค่ะดังนั้นเราก็สวยได้นะคะเป็นไงเออเอากวนอิมทาหน้ามันขาวเนาะขาวชิบหายเลยเนาะ shading หน่อยไหมเออก็น่าจะดีนะอืมอ่ะเราก็มาใช้ shading นะคะปัดไปรอบใบหน้าเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามันขาวอะไม่น่าละทำไมคนถึงชอบเนี่ยตอนนี้คือปรับสภาพผิวไม่มีรูขุมขนเลยอะดูเนียนอะดูเนียนมากนะคะกับแป้งแข็งใช้ทับไปก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้อย่างเงี้ยแค่เฉพาะงานอะโอเคแต่ถ้าใช้ทุกวันเนี่ยไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันมันอาจจะแรงไปสำหรับผิวที่เป็นปกตินะคะใช้แล้วหน้าบางแต่ถ้าเป็นฝ้าเนี่ยก็ทาตอนกลางคืนทาขาหนีบทาตูดทาแตดได้หมดค่ะจักรลงจักรแลนะคะช่วยดับกลิ่นเต่าได้ด้วยโอเคอยู่นะคะอ่าแต่หลายคนบอกว่า MadamPam คะชีวิตมึงจะดราม่าไปถึงไหนอ้าวนี่กูดราม่าจริงๆนะเมื่อก่อนทำเหล็กดัดมุ้งลวดเนี่ยทะเลาะกับพ่อบ่อยพ่อให้ไปยืนกลางแดดอีแพมบอกอ้ายร้อนอ้ายร้อนพ่อด่าตบกระบาลปักมึงจะเอาไหมตังค์อะ <laughs> นี่คือชีวิตจริงของ MadamPam นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพ่อให้สืบทอดทายาทเป็นเจ้าของร้านเหล็กดัดมุ้งลวดแต่ถาม MadamPam รักไหมใจไม่รักดังนั้นนะคะถ้าวันนั้น MadamPam ทำเหล็กดัดมุ้งลวดป่านนี้กูต้องมารีวิวเหล็กดัดมุ้งลวดแล้วค่ะมึงขาและที่สำคัญค่ะแฮชาโดหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทซื้อเถอะค่ะอย่าถามเยอะเลยค่ะกันน้ำกันนู่นกันนี่กันหมดทุกอย่างไม่กันอยู่อย่างเดียวคือผัวด่าน้ำร้อนลวกและน้ำกรดค่ะสามร้อยบาท <laughs> เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้กวนอิมในการทาเป็นรองพื้นเอาเป็นว่าคลายข้อสงสัยแล้วมันสวยมันเนียนนี่เองเขาเลยชอบใช้กันพี่ชิต้ามานั่งรอแม่ตั้งนานแล้วสงสัยหิวข้าวแล้วนะคะขอไอเอาข้าวให้ลูกก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไม่ต้องซื้อของ MadamPam ก็ได้แค่แวะมาดู MadamPam ก็ดีใจแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่หาตังค์ให้พี่ชิต้ากินข้าวต่อนะต้านะ โอเคนะช่วยแม่ทำมาหากินนิดนึงนะลูกนะอืมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ